เอ๋พี่น้องวันมีดี story จ้ายายไฝจ้ามื้อนี้อ่ายายไฝสิอ่ามาเฮ็ดอ่าตำมักถั่ว และก็ทอดปลาส้ม อ่า และก็ทอดอ่า บ่แม่นทอดดอกยายไฝสิทอดแบบน้ำๆนะเอาน้ำทอดจ้ะบ่ได้ใส่บ่ได้เน้นน้ำมันปานใดเด้อจ้ะ คล้ายๆกับอบนี่แหละจ้ะไส้กรอกจ้ะแต่ปลาส้มนี่แหละ เอฟ ซี เอามาให้ยายไฝเด้อจ้าจ้ะแล้วก็มักถั่วก็ มักถั่วกับเครื่องปรุงมันก็มีพริกเนาะพี่น้องเนาะกับพริกแล้วก็อายายไฝก็ได้มักอ่า ได้มะเขือนี่จ้ะ เอฟ ซี เอามาให้คือกันจ้ะนี่มะเขือนี่มะเขือน้อยๆนี่นะจ้ะจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นตำมักหุ่งหรือว่าตำมักถั่วหยังแซ่บจ้ะเพิ่นเอามาให้จ้ะ ยักย้ายจ้ะยักย้าย แล้วก็ใส่มะกอกน้ำจ้ะจ้ะแต่มะนาวก็มีจุจ้ะมะนาวมันบ่งามปานใดเนาะจ้ะเนาะแต่ยายไฝ อันจักสิใส่หลายซำใดเนาะจ้ะยามันส้มโพดจ้ะเพราะว่ามะเขืออันนี้มันมันมันส้มอยู่แล้วจ้าจ้ะ มาจ้ะมาเบิ่งดูอ่าวิธีไอ้ยายไฝทอดปลาส้มเนี่ยมันสิคือไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นทอดอยู่บ่จ้า มาเลยจ้า โอ้ยยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกจ้ะคือฝนสิตกนี่แหละจ้ะ จ้า อัน เฮาก็ตั้งน้ำมันตั้งน้ำมันทอดคือเก่านี่แหละจ้ะพี่น้อง ตั้งให้มันฮ้อนเนาะ อันแล้วเฮาก็สิเอากระเทียมเจียวนี่ลงไปไปเจียวก่อนไปทอดใส่ก่อนจ้ะแต่ปลาส้มยายไฟสิเอาแป้งมาคลุกก่อนเด้อจ้าเพื่อบ่ให้มันเพื่อทอดเวลาทอดออกมาแล้วมันจะสวยจ้ะ สวยแล้วมันก็จะไม่ติดกระทะจ้ะ เอาแป้งทอดกรอบนี่จะใส่ จ้ะ ใส่พอดีอ่ะมันมันมันอันนั้นติดปิดปิดเนื้อปลาเฮานี่แหละจ้ะ จ้า เอฟ ซี เพิ่นก็ขึ้นฮอตยายไฝจ้าเพิ่นก็เห็นปลาส้มเพิ่นก็เอามาฝากนะ เอฟ ซี ก็ได้ อืม จ้า จ้าได้ออกมาประมาณนี้จ้าฮะ มาเบิ่งซะก่อนจ้ะทอดอันนี้ก่อน จ้ะหอมแล้วพี่น้อง เขาเอาปลาส้มลงไปพร้อมกันเลยจ้าปลาส้มลงไปพร้อมกันเลยนะ เฮ็ดไฟกลางเด้อจ้าบ่ต้องให้มัน บ่ต้องให้มันแห้งเด้อจ้ามันสิไหม้จ้า กินน้ำดอกดาวเรืองก่อนจ้า จ้าหอมบ่พี่น้องหอมอยู่บ่จ้า หอมไหมคะ หอมน่าทานไหมคะ โอ้ยยายไฟไปเอาเครื่องอันป้องกันมากก่อนเด้อจ้ะ ยังมันระเบิดชะตา จ้ากระเทียมเพิ่นกระเทียมเพิ่นสุกแล้วก็เอากระเทียมขึ้นมาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากระเทียมขึ้นมาก่อนเด้อ มันสุกหลายมันสิขมจ้ะ จ้าน่าทานมากจ้าพี่น้อง เรื่องไอ้หุ้ยอยู่พี่น้องเอ้ย แก๊สมีอยู่จ้าเปิดอยู่ แต่แบบอ่อนๆ จ้าสุกแล้วพี่น้องปลาส้มก็สุกแล้วจ้า มาทีนี้ยายไฟสิอันนั้นเด้อจ้า สีอบไส้กรอกจ้า น้ำมันเก่าน้ำมันอันนี้เอาเทไว้ก่อนเด้อจ้า จ้ามาอบไส้กรอกจ้าพี่น้อง อบไส้กรอกกันเนาะ จ้า เอาเทน้ำลงจ้าเทน้ำลงเลยจ้า เทน้ำลง เทน้ำลงแล้วเราก็เอาไส้กรอกลงจ้ะจ้ะไส้กรอกลงจ้ะลงในหม้อกระทะเลยจ้ะ จ้า แล้วก็ปิดฝาจ้า อันนี้ทอดปลาส้มเสร็จแล้วจ้า เหลืองอุยหุยเลยจ้า จ้าพี่น้องไส้กรอกห้าวน้ำกับแห้งแล้วจ้าสุกแล้วเด้อจ้า จ้า จ้าสุกแล้วจ้า จ้ารับรองสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อบเอาเลยจ้ะอบเอาน้ำใส่อบเลยจ้ะ แบบยายฝ่ายบุอยากกินทอดมันใดจ้ะยำมันมัน จ้ะ มาจ้าห้ามาตำมักถั่วจ้า ตำมักถั่วเนาะมานี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพริกจ้าพริกลงจ้ะ พริกเอาเก็บในต้นนั่นแหละจ้ะพี่น้องพริกในต้นนั่นแหละ บริซื้อพริกเป็น ที่พ่อปีเลยได้พี่น้องเอ้ย ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่มีต้นหมากพริกอันนี้ค่ะบริซื้อเลยจ้ะ จ้ะเอาถั่วลงเลยจ้า ซอสเขาดิเดี๋ยว เอาทีกันเด้อ พี่มาตักก่อน จ้าได้แล้วจ้าเดี๋ยวเด้อ ปรุงก่อนจ้า เอาผงนัวใส่ก่อนจ้า น้ำปลาแดกจ้า <coughs> น้ำปลาแดกจ้า น้ำปลานิดนึงจ้า พอให้มันได้กลิ่นมันจ้ะ แล้วก็ มะเขือเขือจ้ะมะเขือเขืออ่ะยายไฟล้างสะอาดเรียบร้อยเลยเด้อจ้าเอาใส่เด็ดใส่เลยจ้ะ มะเขือเขือธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อ่ายายไฟใส่มะกอกน้ำจ้ามะกอกเอาแซ่มะกอกอ่าตั้งแต่สมัยอ่าที่มันเป็นมะกอกพนละจ้ะที่มัน ยังบ่ได้เบิดพนละจ้ะยายไฟเอามาใส่ซองฟิตไว้จ้ะ เด้อพี่น้องถ้าไผมีมะกอกเด้อจ้ะเก็บเก็บเก็บมาแล้วก็ล้างล้างทำความสะอาดแล้วเอาเก็บไว้ในซองฟิตแล้วเวลาเฮาสิกินเฮาก็เอามาละลายน้ำนี่จ้ะ สดคือเก่าจ้ะพี่น้อง สดคือเก่าเลยจ้ะ มาตำเลยจ้า ยายไฟซีมึงก่อนเลยจ้า อืม อืมแซ่บละ แซ่บละ เอามะนาวสิจังน้อยเนาะ มะนาวก็งามขนาดเนาะ จ้ะเอาไว้นี่แหละจ้ะแล้วจังล้าง กินเสร็จแล้วจังล้างนะจ้ะนะ อืม มักทั่วดินจ้ะมักทั่วดินมักทั่วดินคั่ว คั่วไว้จ้ะ ตำถั่วตำถั่วยั่วยั่ว ตำถั่วตำถั่วยั่วยั่วจ้ามาเลยจ้าพี่น้องมากินกับยายไฟเด้อจ้า อ่าอย่าลืมเด้อจ้าเปิดให้ให้เปิดเบิ่งยายไฟซะก่อนเด้อจ้าเปิดเบิ่งแล้วก็จังกดติดตามยายไฟเด้อจ้าอ่าสั้นมันสิรุดจ้ะพี่น้องถ้า ถ้าบ่เปิดเบิ่งก่อนนะคะเฮาไปกดติดตามเลยเนี่ยมันสิหลุดจ้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่พี่น้องผู้ใดอันฮักแพงยายไฝกันเนาะจ้ากะเปิดเบิ่งให้ยายไฝซะก่อนนะจ้ะและจังกดติดตามยายไฝก็สิไปเฮ็ดแบบนั้นแหละจ้ะให้พี่น้องอัน เอฟ ซี อ่าที่มาอ่าเป็นกำลังใจให้ยายไฝยายไฝก็มีแต่สิไปเปิดเบิ่งคลิปซะก่อนจ้ะแล้วยายไฝก็จังกดติดตามให้จ้ะมันจังบ่หลุดแล้วเฮาก็จังบ่ได้หนีจากกันเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิเจอกันตลอดไปนะจ้า มาเลยจ้ายั่วๆจ้า ยันมากี่หินพี่น้องเอ๋ย ยันมากี่หิน นี่ดำๆในแม่ละเนี่ย <coughs> ยายไฟสมัครน้ำลายอ่ะพักพักเคียงข้างอันพักเคียงกับของยายไฟพักเอามากินกับกับมีอันผักเน่าจะมะเขือครับอันนี้ผักขมลวกจ้ะ ผักขมลวกเฮาผักขมหน้าเฮือนนี่แหละจ้ะมันขึ้นเองฝนตกใส่มันขึ้นเองธรรมชาติจ้ะ มาเด้อจ้า กินอันปลาส้ม เอฟ ซี เอามาฝากจ้ะ อืม แซ่บแซ่บจ้ะ เด้อ ยายไฟขอบคุณหลายๆเด้อที่ เอฟ ซี เอาอันปลาส้มมาฝากจ้ะ อันนี้ผักขมจ้ะ สะเกาะสะเกาะอบน้ำจ้ะ ทุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันที่มันแดงๆอยู่นี่คือเพราะว่ากระเจ้า หมูกระเจ้ามักเนาะ หมูมักไว้หลายมื้อแล้วใส่ซองแข็งไว้ แล้วไฟต้มให้ยี่สิบนาทีจ้ะ ต้มใส่น้ำเอา อบใส่น้ำเดี๋ยวไฟบ่มักทอดมันอย่างมันแน่จ้ะอันนี้ก็มันแล้วจ้ะอันนี้ก็ต้องบ่ต้องให้มันมันจ้ะเพราะว่ามันมีมันในตัวของมันเองแล้วจ้ะ จะใส่ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็ เอฟ ซี เอาให้จ้ะ เอฟ ซี เอาให้ ต้นยายไฟฮะยังบ่ทันได้เด็ดมันจ้ะเพราะว่ามันยังบ่ใหญ่ ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อจ้า ที่หักแพงยายฝายจ้า ปลาส้มยั่วๆจ้า กัดพริกน้ำจ้ะ อืมครับครับ มีอย่างก็กินเข้าไปเลยพี่น้อง มาจ้า ยั่วๆจ้า โอ้หนังเพิ่นเหนียวขนาดนั้น ก็หนังเหนียวแท้สะกอกอ่ะ มาแล้วจ้าพี่น้องทางไกลทางใจจ้า มากินเป็นหมู่ยายฝ่ายเด้อ ยายฝ่ายเฮ็ดเพื่อเด้อจ้า จ้า ยั่วๆจ้าตำถั่วยั่วๆจ้า อืม กินทุกอย่างจ้ะ กินทุกอย่างที่มีจ้ะ มาจ้ะมา มากินน้ำกันด้วยจ้า มาจ้า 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 มากินตำถั่วยั่วยั่ว ตำถั่วกินกับปลาทอด ปลาส้มทอดจ้า แล้วก็มีไส้กรอกอบไส้กรอกด้วยจ้า มาเลยจ้าพี่น้องจ้า มากินทุกทุกคนเด้อจ้า ยายไฝอันมากินเป็นหมู่ยายไฝนะเด้อจ้า และก็อย่าลืมอ่าอ่าเบิ่งเบิ่งยายไฝซะก่อนเด้อจ้า และก็จำกดติดตามยายไฝแล้วก็กดอ่าไลค์กดแชร์ยายไฝนะจ้า อ่า ถ้าสมมุติว่า เฮาไปกดเลยเลยจ้ะมันจะรุดจ้ะมันจะรุดเฮาสิบ่ได้เจอกันเนาะจ้ะเนาะต้องอ่ะเบิ่งยายไฝซะก่อนเด้อจ้ากดเบิ่งยายไฝแล้วก็จังกดติดตามจ้า ขอให้ ให้อัน เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะทั้งพี่น้องทางไกลทางไกลแล้วก็ พี่น้องชาว ข้างเคียงจากประเทศข้างเคียงอ่าแถวยุโรปแถวนะเอาเอาสรุปแล้วเอาทั่วโลกเลยจ้า จ้ามาเป็นกำลังใจให้ยายไฝอ่าที่มาเป็นกำลังใจให้ยายไฝและก็ที่เพิ่นยังบ่ได้มาเป็นกำลังใจให้ยายไฝเนาะจ้ะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทั่วหน้าเด้อจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ตำถั่วตำถั่วยั่วยั่วตำถั่วตำถั่วยั่วยั่วมาแล้วจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋ามาจ้า